วิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านธนาคารกรุงเทพบัวหลวง iBanking นะครับ จองง่ายๆ จองได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่านะครับช่วงนี้จะมีการเปิดนะครับให้จองซื้อเอ่อ เตรียมเปิดให้จองซื้อนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจ นะครับให้อัตราดอกเบี้ย สูงถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ประชาชนคนทั่วไปก็สามารถออมง่ายๆนะครับ ออมง่ายๆออมได้ทุกคนนั่นเองในช่วงเวลานะครับ วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก ผ่าน สี่ ธนาคารชั้นนำธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์นะครับธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยนะครับ บุคคลที่จองซื้อต้องมีต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยหรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ รุ่นอายุ เจ็ด ปีคงอัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน วงเงินที่จองซื้อนะครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับนี่คือวงเงิน สูงสุด นะครับสำหรับการจองซื้อผ่าน สี่ ธนาคารชั้นนำ วงเงินขั้นต่ำนะครับในการจองซื้อ หนึ่งพัน บาทไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงนะครับแต่ถ้าใครจองซื้อผ่านสบมนะครับผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถจองซื้อได้ในช่วงเวลาวันที่ สิบถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับจองขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทสูงสุดถึง ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ สำหรับสภากาชาดไทยนะครับ มูลนิธิสมาคมสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรก็จองซื้อผ่าน สี่ ธนาคารชั้นนำได้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับจะจองได้เฉพาะรุ่นอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงจะเป็นการจัดสรรแบบ first in นะครับ คือมาก่อนได้ก่อนแต่ถ้าบุคคลธรรมดาจะเป็นการจัดสรรแบบ small lot first นะครับจัดสรรเป็นรอบๆไปนะครับเพราะนั้นทุกๆคนจึงมีสิทธิ์ ได้รับนะครับการจัดสรรแน่นอนแค่ว่าการจัดสรรตามวงเงินการจองซื้อนะครับที่คุณจองซื้อหรือเปล่านะครับได้เต็มวงเงินหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ Small Lot First นะครับจัดสรรแบบไหน Small Lot First จะเป็นการจัดสรรให้แบบเป็นรอบๆไปนะครับโดยขั้นต่ำรอบละ หนึ่งพัน บาท ทวีคูณรอบละ หนึ่งพัน บาท ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงต่อรายนะครับ จัดสรรไปเรื่อยๆตามสัดส่วนนะครับรวมกันไม่เกินวงเงินจัดสรรสูงสุดนั่นเองเพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับจัดสรรเฉลี่ยทุกรายการหลายธนาคารผู้จองซื้อ ก็ทำรายการหนึ่งรายการต่อหนึ่งธนาคารจะง่ายกว่านะครับเพราะนั้น จริงๆมันสามารถจองซื้อผ่านสี่ธนาคารตัวแทนชั้นนำได้เลย นะจองซื้อธนาคารไทยพาณิชย์ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยธนาคารกสิกร หนึ่งพัน มันทำได้นะแต่ ไม่แนะนำนะจองซื้อผ่านธนาคารใดธนาคารหนึ่งดีกว่านะครับสะดวกกว่าด้วย อ่ะเราไปดูเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับวิธีการ วิธีการจองซื้อผ่านบัวหลวง iBanking ดีกว่านะครับ เราไปดูวิธีการจองซื้อกันว่าจองซื้อแบบไหนนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่แอปของธนาคารกรุงเทพนะครับเลือกเมนูการลงทุน นะครับเลือกเมนูการลงทุนที่เมาส์ผมวงอยู่นะครับ ระบุรหัสผ่านหกหลักนะครับหรือใช้นะครับ Touch ไอ ดี นะครับ Face ไอ ดี นะครับก็ได้ สามนะครับเลือก ไปที่การลงทุนพันธบัตรรัฐบาลนะครับ กดพันธบัตรรัฐบาลเลยนะครับเพื่อค้นหา ปั๊บนะครับ ก็จะมีพันธบัตรของคุณนะครับกับพันธบัตรที่เปิดขายนะครับให้เลือกพันธบัตรนะครับ พันธบัตรของคุณหรือพันธบัตรที่กำลังเปิดขายนะครับก็สามารถที่จะเลือกพันธบัตรรัฐบาลที่ต้องการซื้อนะครับเลือกพันธบัตรของคุณเพื่อดูพันธบัตรรัฐบาลที่ถือครองอยู่และหรือซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมนะครับก็กดได้เลย กดแท็บนะครับมาที่พันธบัตรที่เปิดขายนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้พันธบัตรที่เปิดขายอยู่มีกี่พันธบัตรนะครับมีกี่ชุดนะครับคุณก็กดซื้อได้เลย กรณี จองผ่านแอปบอลนะครับ Direct ไว้พันธบัตรจะแสดงให้เห็นในหน้านี้นะครับด้านล่าง นะครับอ่ะพอเลือกพันธบัตรที่ได้แล้วนะครับกดซื้อนะครับจากนั้นอ่านรายละเอียดเงื่อนไขนะครับอัตราดอกเบี้ยต่างๆแล้วก็กดยอมรับ นะครับหกเลือกบัญชีที่จะต้องหักเงินนะครับเพื่อเข้าซื้อนะครับและระบุหน่วยที่ต้องการซื้อนะครับ กรณีที่คุณได้จองซื้อนะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับผ่านแอป Bond Direct ไว้นะครับคุณสามารถกดข้อมูลการจองหน่วยลงทุนเพื่อตรวจสอบสิทธินะครับจำนวนสิทธิ์และจำนวนหน่วยลงทุนที่จองได้นะครับแล้วก็กดถัดไป เจ็ดนะครับกดยืนยันเพื่อหักเงินนะครับเพื่อหักเงินที่จะจองพันธบัตร แปดนะครับเมื่อทำการรายการเมื่อทำรายการเสร็จสิ้นคุณจะได้รับสลิปเป็นหลักฐานและแชร์สลิปนะครับเก็บเอาไว้ได้นะครับว่าคุณได้ทำการซื้อแล้วก็หักผ่านพันธผ่านบัญชีของคุณเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันจบสิ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆเห็นไหมเดี๋ยวนี้ซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับได้ได้ได้ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับการซื้อพันธบัตรออมทรัพย์นะครับรุ่นออม สุขใจสุขใจให้ออมนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของพันธบัตรออมทรัพย์นะครับมาให้ทำความรู้จักกันนะครับจะได้รู้รายละเอียดนะครับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง